โอเคครับผมวันนี้เราก็ จะมาเกมให้ดูนะครับฉบับ 3K นี่ไง ฉบับ 3K เป็นไงล่ะ ไม่เหลือรอบเนี้ย นี่ไง ตำรวจยิงแม่นแม่นเนี่ย
มันมีเป้า
ใช่เหรอ
เออ <laughs>
รอดไปเนี่ย
มันยังจะตามมาได้อีก อุ๊ย
นี่ไง ใส่ชุดดำน้ำรอเลย ป้าฉีดลงน้ำเลยป้า
ครับ
ถ้ามันอะไรนะจริงๆอ่ะ น่าจะไม่รอดแล้วแหละ
โอ้ตำรวจ
อย่าชนอย่าชนตำรวจ
โอ้ตำรวจเจอ
ตำรวจชอบชนอ่ะเสียหลักเลย
จริง <laughs> โอ้
เฮ้ยโคตรแม่น
จริง นี่เป็นไงตำรวจโอ้โห
ใช่แล้วปะ
โอ้ตอน
ใส่ถังแล้วพี่รอลง
หนี ไปแล้วจ้า ไม่ถึง100 วิไม่ต้องตามแล้วตำรวจ ไม่ได้แดกผมหรอก ตำรวจมันจะรู้ดีไปแล้วช่วงนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทางตันปะวะเนี่ย ไม่แค่ทางตัน เออทีว่าเร็วอยู่ ไปแล้ว100 วิแล้วไปแล้วว้าว คนดูก็ดูเอาเด้อตำรวจมันไล่เด้อ เด้อเด้อเด้อ โอ้ผมไม่ได้หรอก ว่าอยู่มันเร็ว ไอ้เลี้ยว พลังแอตเลติกไอซิโกไอซิเกะ เรียกว่าจนกว่าจะหมดอ่ะ บอกเลยไม่กล้าหันหลังไงวันนี้ก็โดนอุ้มรับปะวะ เอาเสียงไหนตำรวจ ว้าไม่ส่งเสียงกูก็ไม่หยุดหรอวะ การที่จะจกปูน แล้วไม่เตรียมพร้อมอ่ะ มันไม่ใช่ผม ไปเลยจ้า เขาเรียกว่าดำน้ำลึกดิ่งถึงพระสุธา เอาไอ้เหี้ยไม่ตามนี่หว่า ใช่ไม่ตามกูก็ไม่ขึ้นหรอกไอ้สัส เชี่ยตำรวจไม่ตาม สวยสวย สวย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  ออกเลยเด้อ ฮะ ถึงเจ็บกัญชาได้เหรอ เชี่ยถึงเจ็บกัญชาได้เหรอ เชี่ยกูดำจนถึงเจ็บกัญชาเฮ้ย เก็บกัญชาก่อนแล้วกัน ใช่ ไม่ใช่เกมทั้งกัญชาทั้งปูนนะไอ้เหี้ย โคตรพีคเลยนะ มีปะวะ ไปทำมาปะวะ ไปทำมาปะวะ เก็บกัญชาก่อนนะเนี่ย กัญชารงกัญชาลีมันไม่บงมันไม่แพงไอ้เม็ดแดงแดงอย่าไปร้องกัน ไอ้สัตว์ไปเพลงได้ไงวะ ไอ้เหี้ยแม่งโคตรพีกอะแบบหนีตำรวจแล้วมาเจอแหล่งกัญชาเฉย เฮ้ย ยังชอบ อ้าวออกจะหมดแล้ว งานงอกแล้วกู ตำรวจมาเนี่ยกูสวยเลยครับท่าน ตำรวจเข้ามาเดี๋ยวสวยเลยกูบอกนะคำเดียวเลยว่าสวยจ้า เชี่ย เชี่ย แล้วเท่าไหร่แล้ววะ17แล้ว18 19 20สวย ปั๊บ มองซ้ายมองขวา เฮ้ยไม่มีคน สบายใจเลย ผมบอกแล้วนี่ตำรวจฉบับ 3K หนีตำรวจฉบับ 3K ไม่เกมว่ะ ไอเกมจริงด้วย 100% ไม่เกม คือหนึ่งในน้ำมันยิงไม่ได้ สองมันต่อยได้แต่ว่ามันว่ายไม่ทันผมหรอก ลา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  ไปดีกว่า โอเคครับผมเดี๋ยวถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ผมไม่เกมอีกแล้ว คือมันเกมยากอะสำหรับ 3K อะโอเคครับเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับไปละบ๊ายบายจุ๊บๆ